มีพระมหายานรูปหนึ่ง ก็จะเป็นพระเวียดนาม สำนักของท่านก็คงจะมี ท่านนะรูปเดียว เพราะว่า เวลาสวดมนต์ ก็มีท่านนะ รูปเดียวที่สวดมนต์ ท่าน มีหมาสองตัวนะ เป็นลูกหมากำลังน่ารักเลย แล้วก็คงจะ คุ้นกับท่านมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านสวดมนต์ หมาสองตัวนี้ก็จะมา อยู่ใกล้ๆ ก็เป็นธรรมดานะหมาเนี่ยพออยู่ใกล้ๆกันก็มักจะ หยอกล้อกัน ระหว่างที่ท่านสวดมนต์อยู่นะก็สองตัวนี้แหละก็ หยอกล้อกัน ข้างๆท่าน ท่านสวดไปสวดไป ก็คงรำคาญนะ เพราะว่าสวดไปสักพักก็ หันมาแล้วก็ ตบนะหมาสองตัวเนี่ย ตบเบาๆคงตั้งใจจะปราม ให้มันหยุดเล่น แต่หมาก็ยังไม่หยุดนะ เพราะฉะนั้นท่านสวดไปสักพักท่านก็ หันมาตีหมาสองตัวเนี่ย คราวนี้ก็ บ่นหรือว่า ต่อว่าหมาสองตัวนี้ด้วย เสร็จแล้วก็หันไปสวดมนต์ต่อ สองตัวนี้ พอถูกตี ก็ย้ายที่นะจากข้างขวา ของพระนี่มาอยู่ข้างซ้าย แล้วก็เล่นกันหยอกกันต่อ พระท่านก็ ทนไม่ได้นะ ก็เลย หันมา ก็ ตีหมาสองตัวนี้ หมาสองตัวนี้ก็ไม่สนใจนะ ก็ยังเล่นต่อไป ก็มีคนถ่าย คลิปนี้นะ แล้วก็ ค่อนข้างจะแพร่หลายนะ พอสมควร ใครเห็นก็อดหัวเราะไม่ได้นะ หัวเราะที่หมาตัวน้อยเนี่ยรบกวน หลวงพี่ แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นภาพที่ดูขัดแย้งนะ พระที่กำลังสวดมนต์อยู่ จริงๆก็ควรจะอยู่ในอาการที่สงบสำรวมแต่ว่าสวดไปก็ หันมา ตบหมา สวดทีก็หันมา บ่นว่าหมาแล้วก็ ตีหมาอีก แม้จะตีเบาๆนะ แต่ว่ามันก็ดูขัดแย้งกัน เพราะว่า จาก อาการของพระรูปนี้แล้วท่านก็ คงจะรู้สึกหงุดหงิดนะนะ ยิ่งเวลาเราสวดมนต์เนี่ยเราสวดเพื่ออะไรนะเราก็สวดเพื่อให้ใจสงบเพื่อให้ใจเป็นกุศล และแน่นอนนะเมื่อ เวลาเราจะสวดมนต์เราก็ควรจะน้อมใจให้เป็นกุศลด้วย เพราะว่าอยู่ เรียกว่าเบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า อยู่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสวดมนต์ก็ถือเป็นเรื่องดีเป็นสิริมงคล แต่ว่า ทำไม พระรูปนี้สวดมนต์ไปใจก็หงุดหงิดไปด้วย ถ้าดูเผินๆก็เป็นเพราะว่าหมาสองตัวนี้มารบกวนการสวดมนต์ของท่าน แต่ถ้าดูให้ดีนะมันก็ เป็นเรื่องที่ขัดแย้งนะเราสวดมนต์ก็เพื่อ ให้ใจสงบใจเป็นกุศล แต่แล้ว การสวดมนต์กลับทำให้ จิตใจของพระรูปนั้นเนี่ย ไม่สงบ ไม่สงบเพราะอะไรเพราะว่ามี หมาตัวน้อยๆเนี่ยมารบกวนมาขัดขวางการสวดมนต์ พูดง่ายๆนะคือว่าการสวดมนต์เนี่ยแม้จะเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ น้อมใจให้เป็นกุศล แต่ถ้าหากว่าไปยึดติดถือมั่นกับการสวด มันก็จะส่งผลทำให้ใจไม่สงบได้นะ ที่ หลวงจีนรูปนี้นะ หงุดหงิดไม่พอใจก็เพราะว่า หมาสองตัวนี้มารบกวน การสวดของท่านมาขัดขวางการสวดของท่าน โดยลืมไปว่านะ เราสวดเพื่ออะไรนะ เพื่อใจสงบเพื่อใจเป็นกุศล หรือใช้โอกาสนี้น้อมใจให้เป็นกุศลเพื่อที่ให้การสวด นะเป็นไป ด้วยดี แต่พอไปยึดติด กับการสวดว่าต้องสวดให้ได้ ต้องสวดให้ได้ตามกำหนด พอมีหมาหรือมีใครมาขัดขวาง ก็เลยขุ่นมัว นะ การทำอะไรก็ตามเนี่ยแม้จะเป็นสิ่งที่ดี แต่หากว่าไปยึดติดถือมั่นกับสิ่งนั้นนี่ มันก็กลายเป็นโทษได้นะ อย่างเช่นการทำบุญเนี่ยเราทำบุญเพื่ออะไรนะทำบุญเพื่อให้ จิตใจเป็นกุศล อันนี้เราประโยชน์ตนนะนอกเหนือจากการ บำเพ็ญประโยชน์ท่าน นะ เช่นการใส่บาตรการถวายสังฆทานเนี่ย ก็เป็นการทำบุญที่ทำให้ที่น้อมใจให้สงบ แต่ถ้าเราไปยึดติดการทำบุญ ก็อาจจะเกิด ความรู้สึกที่เป็นอกุศลได้ อย่างเช่นแม่ อยากจะพาลูกไป ใส่บาตร ที่วัด ต้องนั่งรถไป แต่ว่าลูกชายก็ดันตื่นสาย แม่ก็เลยโมโหลูกนะ ทำให้แม่เนี่ย ไม่สามารถไปทำบุญถวาย สังฆทานหรือถวายอาหารได้ทันเวลา ตัวนี่อยากจะไปทำบุญ แต่ว่าพอไปยึดติดการทำบุญเข้า พอมีอะไรมาขัดขวางให้ ไม่สามารถ ทำบุญได้อย่างที่ตั้งใจหรือว่า อาจจะได้ทำบุญแต่ว่า อาจจะไปสาย เลยเวลาพระฉัน ก็โมโห ก็กลายเป็นว่าการทำบุญนั่นแหละเป็น ตัวทำให้จิตใจหม่นหมอง แทนที่มันจะ เป็นตรงข้ามคือทำบุญแล้วทำให้จิตใจสงบ แต่หลายคนเนี่ยพอจะไปทำบุญเนี่ยผลที่ตามมาคือหม่นหมอง หงุดหงิด เพราะอะไรเพราะยึดติดกับการทำบุญ จะต้องทำบุญให้ได้จะต้องไปถวายสังฆทานต้องไปใส่บาตรพระให้ได้ แต่พอมีอุปสรรคขัดขวาง ก็เกิดความ ขุ่นมัวเกิดความไม่พอใจ กลายเป็นว่าใจไม่เป็นบุญไปเสียละ ที่ใจไม่เป็นบุญเพราะอะไรเพราะอยากจะไปทำบุญ ถ้าดูมันขัดแย้งนะ ใจไม่เป็นบุญใจไม่เป็นกุศลเพราะอยากจะไปทำบุญ แต่ว่ามันมีคนมาขัดขวาง ทำให้ไม่สามารถจะทำบุญอย่างที่ต้องการ บางทีจะไปทำบุญแล้วเนี่ยมีเพื่อนบ้านเขา เกิดไม่สบายขึ้นมาหรือเขาอยากจะขอความช่วยเหลือ แทนที่เราจะ ช่วยเหลือเขานะด้วยใจที่เป็นกุศลนะ ก็กลับขุ่นมัวกลับไม่พอใจนะ หาว่าเขามาขัดขวาง ทำให้เราไม่มีโอกาสได้ทำบุญ จริงๆการที่ช่วยเหลือเพื่อนบ้านเนี่ยโดยอย่างเช่นเขาป่วยเนี่ยเราเราช่วยเขานี่ก็เป็นการทำบุญนะ แม้จะแม้จะไม่ได้ไปทำบุญที่วัด เช่นใส่บาตรถวายสังฆทานแต่ว่าการช่วย เพื่อนบ้านหรือช่วยใครก็ตามที่เขาเดือดร้อนเนี่ย ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะ และสมควรที่จะทำด้วยจิตที่เมตตา จิตที่เป็นกุศลไม่ใช่ ทำหรือช่วยเขาอย่างขอไปที ด้วยความรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจหาว่าเขามาขัดขวาง อันนี้เพราะไปยึดติดนะ กับการทำบุญ หรือว่าผู้อย่างคือไปยึดติดกับรูปแบบนะ พอไปยึดติดกับรูปแบบแล้วก็ลืมสิ่งที่มันเป็นสาระหรือว่า จุดมุ่งหมาย มีผู้ชายคนหนึ่งนะป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็อาการหนัก เข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ดูแลจนกระทั่งสามารถจะออกจากโรงพยาบาลได้ แต่ว่าพอกลับไปบ้านต้องมีคนดูแล คราวนี้ชายนั้นเนี่ยไม่มีคนที่จะดูแลช่วยเหลือที่จริงเคยมีนะ มีแฟนสาว ช่วยดูแล แต่ตอนหลังแฟนสาวนั้นก็ถูกถูกไล่ คนที่ไล่คือพี่สาวของ ผู้ป่วย บอกว่าเนี่ย ยังไม่ได้แต่งงานกันอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะ ผิดศีลข้อสาม ก็ดูแล้วไม่เห็นผิดตรงไหนเลย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกัน ก็มาดูแล เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ทำอาหารให้ หรือแม้จะจะมีอะไรกันก็ไม่เห็นผิดศีลข้อสามเลยเลย เพียงเพราะไม่ได้แต่งงานกันมันก็ไม่ได้แปลว่ามีอะไรกันแล้วจะผิด ขอให้มีความซื่อตรงต่อกัน มันก็ถือว่าไม่ผิดศีลแล้ว แต่คราวนี้ พอ แฟนสาวของผู้ป่วยไม่อยู่อยู่ไม่ได้ ทางโรงพยาบาลก็เลย ติดต่อ พี่สาว ของผู้ป่วยให้มาช่วยดูแลหน่อย พี่สาวอยู่ที่วัดนะ ปฏิบัติธรรมอยู่อีกวัดหนึ่ง ไม่ไกลนะห่างจากบ้านของ น้องชายที่ป่วยประมาณสักยี่สิบกิโล โรงพยาบาลก็ดีนะพยายามติดต่อ ญาติผู้ป่วยให้มาช่วยดูแล แต่พอติดต่อ พี่สาวคนนี้แกปฏิเสธ แกบอกว่า ฉันกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ ไม่อยากให้มาให้ใครมารบกวนการปฏิบัติธรรม แต่ยังพูดอีกว่านะพูดอีกว่าเนี่ย กรรมใครก็กรรมมัน ไอ้คำพูดแบบนี้มันไม่ได้แสดงได้ถึงถึงความเมตตากรุณาที่พึงมีต่อ ผู้ป่วยเลย ยิ่งผู้ป่วยนี่เป็นน้องชายที่แท้แท้ และจริงการดูแลผู้ป่วยก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง นะ ทำไมจึงไปคิดว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย จึงมีแต่เฉพาะการอยู่วัด แล้วก็อยู่ในอิริยาบถ เช่นนั่งหลับตาหรือว่าเดินจงกรม การดูแลน้องชาย หรือใครก็ตามที่ป่วย นะมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ฝึกจิต และต้องอาศัยเมตตากรุณา แล้วแกคงไม่พอใจนะน้องชายที่มารบกวนการปฏิบัติธรรมของแก อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็เหมือนกับหลวงจีนที่รำคาญหงุดหงิดหมา ตัวน้อยๆสองตัว รำคาญเพราะอะไรเพราะมารบกวนการ สวดมนต์ ไปยึดติดกับรูปแบบนะว่า สวดมนต์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ หรือไปยึดติดว่าต้องสวดมนต์ให้ได้ตามกำหนด นะ พอ มีหมามารบกวนทำให้ไม่สามารถจะสวดมนต์ตามกำหนดได้อย่างที่ต้องการก็เลยหงุดหงิด ทั้งที่สวดมนต์เพื่ออะไรนั่นก็เพื่อ น้อมใจเป็นกุศลเจริญศรัทธา อาจจะน้อมนึกถึงพระโพธิสัตว์ หรือว่าพระมิตรพระพุทธ ซึ่งล้วนแต่ เป็น ตัวอย่างแห่งความเมตตากรุณา แต่ว่ากับ ขณะที่สวดไปถึง พระพุทธเจ้า จิตก็หงุดหงิด เพราะว่าหมามากวน บางทีไม่ใช่หมามากวนนะอาจจะเป็นคนก็ได้ เมียม่าคนหนึ่งเนี่ยแกศรัทธามากเลยนะ ทุกทั้งทุกเช้าทุกเย็นแกก็จะสวดมนต์ การสวดของคนจีนเนี่ยก็คือสวดเอ่ยนาม พระพุทธเจ้า เช่นพระมิตาภะนะ วันหนึ่งนี่ต้องสวดให้ได้เป็น เป็นพันเป็นหมื่นจบ ระหว่างที่สวดเนี่ยปรากฏว่าเพื่อนบ้านมีธุระ สำคัญ มาเรียกอยู่หน้าบ้าน ตะโกนเรียกกุ้ยกุ้ยกุ้ย ตัวม่าเนี่ย พอได้ยินเสียงเรียกของเพื่อนบ้านก็ รู้สึกรำคาญ เพราะกำลังสวดมนต์อยู่ แต่เพื่อนบ้านเนี่ยก็ ยังเรียกอยู่นั่นแหละ เพราะว่ามีธุระสำคัญ สุดท้ายอาม่านี่แกก็ ต้องหยุดสวดมนต์ ด้วยความหงุดหงิดด้วยความไม่พอใจ เดินไปที่ประตูพอเปิดประตูก็โวยวายใส่เลย ด้วยความโกรธนะใส่ ใส่ระบายอารมณ์ใส่เพื่อนบ้านด้วยความโกรธ เรียกฉันทำไมเรียกฉันทำไม ไม่รู้ว่าฉันกำลังสวดมนต์อยู่ เพื่อนบ้านก็ตกใจนะขอโทษขอโพยใหญ่ แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย นี่ขนาดผม เรียกชื่อเอ่ยนามอาม่าเนี่ยเพียงแค่ สามสี่ ครั้งท่านยังโกรธเลย แล้วที่ท่านเนี่ยเอ่ยนามถึงสารเอ่ยนามถึงพระพุทธพระพุทธเจ้านี่เป็นหมื่นหมื่นครั้งเนี่ย ท่านจะไม่สุขอย่างไรเหรอ อาม่าแกอึ้งเลยนะ ให้เราเอ่ยนามสวดมนต์นะก็เพื่อสรรเสริญ สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า เพื่อให้ใจสงบนะ แต่พอไปติดที่รูปแบบมันก็กลายว่าสักแต่ว่าสวดนะ สวดให้ครบกำหนด หรือว่าสวดตามกำหนดตามเวลา แต่ไม่สนใจว่าคุณภาพจิตเวลานั้นเป็นอย่างไร สวดให้ได้วันละหมื่นครั้งก็จะสวด ให้ได้ตามกำหนด สวดไปก็บ่นไปสวดไปก็หงุดหงิดไปเพราะว่ามีเสียงรบกวน หรือว่า อาจจะมี อากาศร้อนนะ อันนี้เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะเพราะว่า ไปเน้นที่รูปแบบไปเน้นที่พิธีกรรม ก็เป็นความยึดติดแบบหนึ่ง สวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีการทำบุญเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าไปยึดติด มันก็อาจจะเกิดโทษได้ ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ แต่ว่า พอมีเสียงรบกวน ที่จริงเสียงมันก็ไม่ได้ตั้งใจรบกวนหรอก แต่เพราะใจ ของเราไปจดจ่อ มันก็เลยเป็นการรบกวนไป อย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ใจมันก็ไม่รบกวนแต่พอไปใส่ใจเข้ามันกลายเป็นรบกวนไป ตอนที่นั่งสมาธิก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์บ้างเสียงหมาเห่าบ้างเสียงคนคุยกันบ้าง ถ้ายึดติดที่รูปแบบเนี่ยไม่ต้องนั่งให้ได้ อย่างนี้อย่างนี้มันก็จะหงุดหงิด แต่ถ้าหากว่า เข้าใจสาระของการนั่งหรือการทำสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมว่า เพื่อฝึกจิตของตน เพราะนั้นเนี่ยพอมีอะไรมากระทบเนี่ยก็ต้องรู้จักฝึกจิตวางใจให้เป็น เสียงดังก็ดังไปแต่ใจสงบ ใครจะมาพูดอะไรเข้าหูก็ไม่ใส่ใจเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาหรือไม่ก็รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น เวลาใจไม่สงบ ตรงนี้คือการปฏิบัติคือตัวเนื้อทางการปฏิบัติ ไม่ใช่ที่รูปแบบ แต่พอไปเข้าใจว่าการปฏิบัติมันอยู่ที่รูปแบบแล้วไปติดที่รูปแบบเข้า ก็เลยกลายเป็นหงุดหงิดหัวเสียได้ง่าย เด็กมาเล่นฟุตบอล อยู่หน้าบ้าน ขณะที่กำลังนั่งสมาธิ นั่งไปก็บ่นกลด่าเด็กไปว่าทำไมมันมาเล่นกันเวลานี้ แล้วคนเป็นอย่างนี้กันเยอะนะ คือ ไปติดที่รูปแบบ การปฏิบัติแทนที่จะเข้าถึงเนื้อถึงตัวการปฏิบัติ โดยเฉพาะการเจริญสติเนี่ยโอ้ ไม่ว่าเจออะไรมาทำอะไรก็เป็นการปฏิบัติได้ทั้งนั้นแต่พอไปติดที่รูปแบบ มันก็ทำให้ วางใจผิดที่ผิดทางได้ อาตมาเคยนะตอนที่ไปปฏิบัติใหม่ๆที่วัดสนามใน ทีแรกก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติแต่พอปฏิบัติไปมันก็เอาจริงเอาจังมากขึ้น เดินจงกรมทั้งวันถ้าไม่เดินจงกรมก็สร้างจังหวะ ไม่พูดไม่คุยกับใคร ในใจมันคิดแต่ว่าจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ มีวันหนึ่งโยมพ่อโยมแม่มา เห็นแต่ไกลเลยนะจากวัดสนามในเนี่ยจากกุฏิที่พักเนี่ย โยมพ่อโยมแม่เข้าประตูมา พอเห็นเนี่ย เกิดความขุ่นเคืองขึ้นมาเลยนะ ขุ่นเคืองเพราะอะไรเพราะว่า จะมารบกวนการปฏิบัติของเราเพราะเมื่อท่านมาเราก็ต้องหยุด หยุดเดินจงกรมหยุดสร้างจังหวะต้องไปสนทนา พูดคุยกับท่าน ไม่พอใจว่ามารบกวนการปฏิบัติ ทั้งที่ ไอ้การพูดคุยกับโยมพ่อโยมแม่หรือคุยกับใครก็ตามมันก็เป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่ง ก็คือขณะที่คุยไปเราก็ดูจิตดูใจเราไป นะ จากนี้พอไปติดที่รูปแบบเข้า มันก็ เกิดอารมณ์เสียหงุดหงิดได้ง่ายนะเวลามีอะไรมาขัดขวาง ไม่ให้เราทำ ตามรูปแบบหรือตามประเพณี เสร็จแล้วเราก็ไปโทษนะไปโทษคนนั้นคนนี้ ไปโทษโยมพ่อโยมแม่ว่ามารบกวนการปฏิบัติไปโทษเสียงดังว่ามารบกวนการปฏิบัติ ไปโทษเพื่อนบ้านมารบกวนการสวดมนต์ หรือว่าโทษลูกว่าทำให้เราไปทำบุญ ถวายสังฆทานช้า แต่จริงแล้วเนี่ย เป็นเพราะตัวเองต่างหาก ไอ้คลิป ที่หลวงจีนสวดมนต์แล้วก็มีหมามากวนเนี่ย ก็มีข้อความหนึ่งนะก็พ่วงมากับคลิปนี้บอกว่าเนี่ย คล้ายๆพูด แทนความรู้สึกของหลวงจีนนะว่าเนี่ย ว่าเนี่ย จะไปนิพพานไม่ได้ก็เพราะไอ้หมาสองตัวนี่แหละ <laughs> จะไปนิพพานไม่ได้ก็เพราะไอ้หมาสองตัวนี่แหละ ที่จริงไม่ใช่เลยนะถ้าจะไปนิพพานไม่ได้ก็เพราะปล่อยวางไม่ได้ต่างหาก ก็ขนาดหมาสองหมาสองตัวนี้ยังทำให้ใจไม่สงบ ไม่สามารถจะมีมีสติมีสมาธิกับการสวดมนต์ได้ก็ไม่ต้องพูดถึงนิพพานแล้วล่ะ เพราะว่านิพพานนี่โอ้เป็นทางที่ยาวไกลต้องเจออะไรอีกเยอะ นี่แค่หมาสองตัวมาเล่นกัน และถ้าเกิดโดนคนด่าคนนินทา จะยิ่งไม่ ว้าวุ่นหงุดหงิดงุนง่านยิ่งกว่านี้เลย หมาสองตัวนี้ เล่นยังน่ารักเลยนะ ถ้าไม่ใส่ใจกับมันเออหรือว่าเห็นมันว่าเออมันก็สนุกของมัน ก็ขนาดทำใจกับหมาสองตัวไม่ได้แล้วจะนักจะทำใจอย่างไรนะกับ คำต่อว่าด่าทอ เสียดสีวิจารณ์ หรือว่าอะไรที่มันหนักกว่านั้น ที่จริงหมาสองตัวนี้ก็มาฝึกนะ ฝึกให้รู้จักปล่อยวางให้รู้จัก ไม่ใส่ใจกับมันมันจะเล่นก็ช่างมัน นะ แต่ว่าใจก็อยู่กับการสวดไป ฝึกให้อยู่กับปัจจุบัน นะ ฝึกให้น้อมจิตถึงพระพุทธองค์พระอมิตาภะ ก็ได้นะ งั้นถ้าเกิดว่าหลวงจีนคนนั้นเชื่อจริงว่าเนี่ยนิพพานไม่ได้เนี่ยเพราะว่าหมาสองตัวเนี่ยแปลว่าผิดแล้วล่ะ ที่จริงนิพพานไม่ได้เพราะยังไม่ปล่อยวางหรือผู้อย่างคือว่า เรื่องแค่นี้ยังปล่อยวางไม่ได้ ไม่ต้องพูดเรื่องนิพพานแล้วเอาแค่ว่า อยู่อย่างปกติสุขก็ ทำได้ยากแล้ว เพราะนั้นเนี่ย เวลาเราปฏิบัติธรรมหรือทำความดีแล้วก็ตามเนี่ย ต้องเข้าใจจุดมุ่งหมาย นะว่าทำไปเพื่ออะไร ยิ่งถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะเรื่องการปฏิบัติธรรมแล้ว สาระสำคัญอยู่ที่การ วางใจ หรือการฝึกใจ ไม่ว่ามีอะไรมา กระทบใจก็ไม่กระเทือน หรือรู้จักที่จะ ไม่ใส่ใจไม่ถือสา เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา นี่แหละนะมันก็เป็นการฝึกขั้นต้นนะของการ ปฏิบัตินะ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้มันก็ จิตใจของคุณมัวหงุดหงิดได้ง่ายกับอะไรต่ออะไรที่มากระทบ ที่มาเป็นอุปสรรคให้เราไม่สามารถจะทำความดีอย่างที่ต้องการได้ และจริงแล้วเนี่ย มันเป็นไปเพราะความยึดมั่นในความต้องการ ความยึดมั่น ในแบบแผนต่างหากที่อยู่ในใจเราที่มัน ทำให้ใจเป็นทุกข์ ไม่ใช่เพราะสิ่งอื่นเลยมี